สวัสดีครับ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควร วันนี้มีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องของเรื่อง Linux Mint อี พี ที่ สาม ซึ่งในคลิปแรกได้แนะนำวิธีการติดตั้ง Linux Mint ร่วมกับ Windows สิบ และคลิปที่สอง เป็นการอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการ และการติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆบน Linux Mint ส่วนในคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่า GRUB Boot Menu ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงออเดอร์การบูต ตัวอย่างเช่น ต้องการให้ระบบปฏิบัติการ Windows ไปเป็น โอ เอส Boot ตัวแรก เราก็จะแก้ไขที่ GRUB Boot Menu กันครับ ส่วนสำคัญขอแจ้งเตือนเพื่อนๆ ที่ชมคลิปนี้นะครับ ในการแก้ไข config ต่างๆของระบบ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะหากผิดพลาดไปอาจจะทำให้ระบบการบูตมีปัญหาได้ครับสำหรับส่วนที่สองของคลิปนี้จะเป็นการเพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทยบนระบบปฏิบัติการ Linux Mint สุดท้ายจะเป็นการติดตั้งโปรแกรม PyCharm สำหรับเขียนโปรแกรมภาษา Python กันครับ อันดับแรก เราจะไปดูเมนูเริ่มต้นของ GRUB Boot Menu ครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Linux Mint เรียบร้อยแล้ว ระบบปฏิบัติการ Linux Mint ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นของการบูตครับ ในส่วนของ Windows จะเป็น Order Boot ที่ สาม ในกรณีที่เราต้องการให้ Windows เป็น First Boot เราก็จะต้องแก้ไข GRUB Boot menu ครับ ก่อนอื่นเราจะเปิดโปรแกรม Terminal ที่ taskbar ด้านล่างขึ้นมาครับ จากนั้นสวิตช์ไปเป็น Super User ด้วยคำสั่ง sudo เว้นวรรคลบ i ถัดไป change directory ไปที่ slash boot slash grub ไฟล์ config ชื่อ grub dot cfg เราจะทำการ backup ไฟล์ config ไว้ก่อน ด้วยคำสั่ง cp เว้นวรรค grub dot cfg เว้นวรรค grub dot cfg ขีด back ถัดไป เราจะเปิดโปรแกรม xed เพื่อ Edit GRUB config ครับ เมื่อเปิดโปรแกรมเรียบร้อย ก็ไปที่เมนู Edit Preference จากนั้นติ๊กที่ตรง Display Line Number เสร็จแล้วกด Close ครับ ต่อไปเราจะมาดูที่ config ของ grub dot cfg กันนะครับ ส่วนแรกๆ ก็จะเป็น config ของตัว grub boot menu เอง อันดับแรก เราจะไปดูการตั้งค่า timeout ซึ่งพารามิเตอร์ timeout จะเป็นการกำหนดเวลาในการแสดงเมนู ค่าเริ่มต้นจะอยู่ที่ สิบ วินาที ถ้า User ไม่มีการกดเลือกเมนูใดๆ Grub ก็จะบูตค่าเริ่มต้นอันดับแรก เราจะไปเปลี่ยนค่าเริ่มต้น สิบ วินาที เป็น สาม วินาทีกันนะครับ อันนี้จะหมายถึงให้เวลา User เลือก สาม วินาที ถ้าหากไม่มีการเลือกใดๆ ก็จะบูตเข้า Default Menu ไป โดยส่วนแรกเราจะแก้ไข Timeout ในบรรทัดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ในส่วนที่สอง เราจะไปดูตั้งแต่บรรทัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก อันนี้จะเป็นการตั้งค่า config ของ Linux Mint Boot ครับ ตั้งแต่บรรทัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปจนถึงบรรทัดที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ บริเวณส่วนนี้ก็จะเป็น config เมนู Boot ของ Linux Mint ในส่วนที่เป็นของ Windows Boot ก็จะเป็นส่วนถัดไปตั้งแต่บรรทัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผมจะตั้งค่า config ให้ Windows เป็น First Boot นะครับ เราจะคลิกเมาส์เลือกข้อความ หรือที่เรียกว่าการ drag ในบรรทัดที่ สองร้อยห้าสิบแปด ไปจนถึงบรรทัดที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ จากนั้นก็คลิกเมาส์ที่ปุ่มขวา ภายในบริเวณที่เป็นสีฟ้า แล้วเลือก Cut ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลื่อนขึ้นไปที่ Config ด้านบน ช่วงประมาณบรรทัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ คลิกเมาส์ปุ่มขวา แล้วเลือก Paste ครับ มาแล้ว ดังนั้น Windows Boot Menu ก็จะย้ายตำแหน่งมาที่บรรทัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วน Linux Mint ก็จะถูกเลื่อนไปอยู่ในบรรทัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต่อไปเราก็จะแก้ไขข้อความที่แสดงในเมนูด้วยครับ โดยแก้ไขข้อความเป็น Windows สิบ Professional เรียบร้อยแล้วก็กด Save ครับ จะกดด้วย Ctrl S ก็ได้ หรือว่าจะกดจากเมนูไฟล์ แล้วเลือก Save ก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดโปรแกรม เอ็กซ์ อี ดี ครับ หลังจากนั้นเมื่อเราบูตเครื่องใหม่ Windows สิบ ก็จะถูกตั้งค่าเป็น First Boot ครับ ในส่วนต่อไป เราก็จะมาเพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทยครับ ตอนนี้เรามีภาษาอังกฤษเพียงอย่างเดียว วิธีการเพิ่มภาษาไทย เราก็จะกดที่ไอคอน Linux ด้านล่างซ้ายมือ ค้นหาแอปพลิเคชันคีย์บอร์ด เลือกแท็บ Layout ด้านบน ต่อไปกดที่เครื่องหมายบวกครับ ค้นหาคีย์บอร์ดภาษาไทย เสร็จแล้วกดปุ่ม Add ครับ ตอนนี้เราก็จะมีภาษาที่ใช้ในการป้อนคีย์บอร์ด สอง ภาษาครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นรูปธงชาติของประเทศอเมริกา ส่วนภาษาไทยก็จะเป็นรูปธงชาติไทยครับ ส่วนปุ่มที่จะสวิตช์ภาษาก็คือปุ่ม Windows พร้อมกับปุ่ม Space Bar ครับ เรามาลองทดสอบการสลับภาษากันดู เราเปิดโปรแกรม Terminal ค้างไว้ เราจะมาทดสอบกับโปรแกรม Terminal เลยก็ได้ครับ ทดสอบด้วยการพิมพ์ข้อความภาษาไทยก่อน หลังจากนั้นกดปุ่ม Windows Space เพื่อสลับภาษา แล้วป้อนข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้เราก็สามารถป้อนข้อมูลที่คีย์บอร์ดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดโปรแกรม Terminal ส่วนต่อไปเราก็จะทำการติดตั้งโปรแกรม PyCharm เราจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม PyCharm กันเลยครับ ให้เปิดโปรแกรม Firefox ที่ทักบาร์ด้านล่าง ค้นหาด้วยข้อความ ดาวน์โหลด PyCharm Community Linux ครับ สำหรับเวอร์ชัน Professional จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อนการใช้งาน เราจะทดสอบเวอร์ชัน Community ที่เป็นเวอร์ชันใช้งานฟรีกันก่อนครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา จากนั้นคลิกขวา ไฟล์ที่ดาวน์โหลด แล้วเลือก Extract Here จากนั้นรอสักครู่ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะย้าย PyCharm ไปไว้ที่ Home Directory โดยคลิกขวาแล้วเลือก Cut ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดาวน์โหลด เราจะไปที่ Home Directory กดคลิกขวา แล้วเลือก Path ครับ เสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปที่ Directory PyCharm bin คำสั่ง run PyCharm เป็นไฟล์ shell script เราจะเลื่อนเมาส์ไปบริเวณพื้นที่ว่างๆ คลิกขวาแล้วเลือก Open in Terminal ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ที่ Directory PyCharm Community แล้ว คีย์คำสั่ง ll เราก็จะเห็นชื่อไฟล์ pycharm dot sh วิธีรัน PyCharm เราก็จะคีย์จุด slash แล้วตามด้วย shell file ซึ่งเครื่องหมายจุด slash จะเป็นการบอก โอ เอส ว่าให้รัน shell script PyCharm ที่ตำแหน่ง current directory ครับ ถ้าหากเราไม่ใส่เครื่องหมาย dot slash Linux Mint ก็จะค้นหาไฟล์ตาม path ต่างๆ ที่ตั้งค่าไว้ในระบบ เช่น ค้นหาจาก directory bin หรือ U S R bin เป็นต้น ตอนนี้เราเปิดโปรแกรม PyCharm ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเลือก New Project ครับ ในหน้านี้เราจะใช้ค่า default ไปเลยครับ โดยโปรแกรม PyCharm จะทำการค้นหา Interpreter ที่มีอยู่ในระบบ ที่ PyCharm เจอตอนนี้ก็เป็น Python เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ที่เป็น Interpreter ที่มาพร้อมกับการติดตั้ง Linux จากนั้นเราจะกด Create ครับ เรียบร้อยแล้ว รอสักครู่ครับ เมื่อสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเรียบร้อย เราก็จะมาเริ่มเขียน Python Script ขึ้นมานะครับ โดยคลิกขวาที่ Python Project แล้วเลือก New เลือก Python File จากนั้นใส่ชื่อไฟล์ Python Script ในที่นี้ผมตั้งชื่อเป็น Hello PyCharm ก็จะเติมนามสกุลให้เราเป็น hello dot py ครับ จากนั้น hello dot py ก็จะมาอยู่ในโปรเจกต์ของเรา ในส่วนของ environment เราไม่ได้ใช้อะไร เราก็จะย่อไว้ก่อน ส่วนนี้จะเป็นส่วน System ของ PyCharm เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับคำสั่งแรก เราจะมาเรียกใช้คำสั่ง print ครับ คีย์คำสั่ง print วงเล็บเปิด เครื่องหมายคำพูด hello เครื่องหมายคอมมา เว้นวรรค python ครับ เรียบร้อยก็กดปุ่ม play ที่แถบเมนูด้านบนได้เลยครับ ส่วนที่จะแสดงผลของโปรแกรมอยู่ด้านล่าง พอเรากดปุ่ม play เพื่อสั่งรัน โปรแกรมข้อความ Hello Python ก็จะมาแสดงที่หน้าต่างด้านล่างนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะปิดโปรแกรมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ เนื้อหาวันนี้ค่อนข้างหนักไปหรือเปล่า เพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เพื่อจะนำไปใช้ปรับปรุงในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงที่เข้ามาชมช่อง Tech to Easy ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ